นะ ตอนยำจีเป็นที่ร้อยเฮาก็สิได้เมื่อเทงนะมื้อนี้ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมสบายดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ค่อยสีพาพ่อแม่พี่น้องไปให้เนาะไปให้คือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาติดตามไปนำกันเลยนะเพราะว่าไปมื้อหน้าขี่รถไถไปกับบ่วาดเนาะ เพราะว่าพอค่อยนะเพิ่นไปอันเดี๋ยววาดเพิ่นขับรถมานะ ถือว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่น เพราะเมื่อวานนี้เขาบอกว่าซื้อตอนแล้วก็มื้อแรงก็พอดีฝนตกนะ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะ โอ้ฝนตกเมื่อคืนนี้ทุกคน ลงมากันเล่นเอา นี่ก็ตอนนี้ก็ฝนก็ยังยิบอยู่นะนั่น ถือตกมีแห้งไปเลยเนาะ ตกยิบยิบเพราะว่ามันตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นะ ทางไปให้เขาก็ถือว่ายากอยู่ได้ เพราะฝนตกเมื่อคืนนี้ โอ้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 วิ่งเองอะไร ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำก็ถือว่าหลายนะ ทางกัน รถต่อข้าวเหรอ โอ้โอ้โอ้ย ทางก็เริ่มง่ายทุกคน สุดยอดเลย โอ้ <laughs> อัน มานะฮะเราก็จอดรถไว้อัน ข้างทางเนาะเพราะว่าเฮามีได้นะทางมันยากนะ เฮามาก็ต้องฆ่าเลย เฮาก็สิได้ย่างเฮาเนาะนะนี่อุ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำหลายหลาย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ยิบยับยิบยับอยู่นะ วัดเป็นยางทักก่อนล่ะ ตอนนี้เขากันยางมาฮอดเทงนะ ถือว่าฝนตกก็เป็นหวัดเป็นไอนะทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้จะสอนก็มาฮอดหน้าไปที่เรียบร้อยนะเฮาก็สิได้ไปหายามตอนนะ อันนี้ก็สิได้ไปไปใส่มันเนาะเพราะว่าเมื่อพอหากสารแล้วเมื่อคืนนี้นะ เฮาก็สิได้เอาไปหา ไปใส่แล้วก็ไปยามเลยนะทุกคนเดี๋ยวติดตามเบิ่งเดียวเลยนะทุกคนมาเฮาสิมานบ่มื้อนี้นะ ตอนนี้ว่าวาดเพิ่นก็ยางก่อนนะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้นะฮะ ตัวฝนก็ตกแห้งเลยทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่นะเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันเลยนะ พอมากกะแข้งผลมาเป๊ะนะมาเทงก็พอดีเป๊ะ กะเป็นเคิงเป็นของก็สิได้ลงไปหา ยามต้อนก็นะ
เพิ่งพยายามต้อนทุกคนเลยว่ามันถือลายฉันเลยนะ ปากอะ
ไปนี่ เอาคู่ไปเซอร์ นี่ตอนนี้ก็มืดมืดอยู่นะผลก็ ถือว่าคำมาโต๊ะอีเฮาก็ไปยามอีก็ถือว่าถือนะทุกคน มีต้อแล้วก็มีจิ๊บนำนะ เข้าไห้เฮาก็ถือว่างามได้เสียงานแล้วแล้วก็ ปู อีกเดือนนี้เดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวข้าวไห้ทุกคนเพราะว่า มันม่านแล้วนะนี่ มันใกล้สิอ้อแล้วดิ ดูคืนนี้ฝนตกแห้งนะบางทีน้ำก็โตนตวามตวามดูไหลมันจะถึงทุกคน โอ้ยนางยางก็ยังไม่ทันฮอดอยู่ทุกคนนะนี่ เพราะว่าไป ไปไหว้ไม่ได้ย่านพลาดพลาดหินเพราะแถวหน้าเขาหน้าสดๆได้มีห้วยนั่นน่ะนี่ มีห้วยมีถ้ำเนี่ย เขาเขาบอกว่าก็เอ็ดเอ็ดตอนแถวห้วยแล้วนี่ อืม นะ คือว่าฝนตกแห้งตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วนะหูยน้ำไหลเลย ป้าบ อืมน้ำลายทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าสิยามได้หรือบ่เนาะเพราะว่าน้ำมันไหลเลยเนาะ นี่ก็มันลงแน่ได้นะเนาะ ป้าด สิยามได้อยู่บ่น้ำลายก็เนาะ ปูมากะ เพราะน้ำมันมาสองบ่อนน่ะแง่บ่อนนี้อีกแล้วก็แง่บ่อนนั้นอีกมันก็เลยเต็มไว้นะทุกคนเนาะ ถือว่าน้ำบักหลายนึงนี่ก็มันลงแน่ได้ดินะ มีจิ๊บน้ำบ่นะเชื่อจิ๊บน้ำบ่ เออ เป็นแต่ยานเนาะ คือสิเลิกแห้ง ทางก้นผู้กระน้ำออกใช่ อืม
อ่าแต่ป่าเฮ้ยตัวโตนี่เฮ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่เฮ้ย
อือหือ
นะ
น่าอาจิบมันเบ่งกันเลยน่าจะทื่อ
หน้าป่านะปอ แต่เป็นหมู่อยู่
ป่าพะนะ นี่จะเป็นทางทางหลังมันเนาะนั่นน่ะ
เป็นชิ้นไร
อันนั้นจะเป็นจี๊ปเนาะ เอาคือไปเห็นตอนสะสิเลตอนเซอร์บ่เลย ไม่ตะลุมพุ่นบ่
เออ
เออฮะนี่ เป็นแบบนี้ทุกคน ปลาน้อยดอกจะแซวมันจะขึ้นเนาะ พยายามตพยายามจิ๊บบ่เนาะผู้จิ๊บอุ้ยจิ๊บคือมีแต่ขี้เหยอะทั้งหมด
เยอะปลาเลย
จะขี้เหยอะจากป่าทุกคนเดี๋ยวเราสิไปยามมันก่อนไปทางนั้นบ่น้อย
เยอะ
มันหักได้ ระยานประวัติมันไปนะ พยายาม เนี่ยสิพยายามมันนั้นพานังก็ทุกคนจิ๊บนะ
ปลาปลาที่ลายเลย
ปลาเรือบ่ เนี่ย ไปแบบนี้เลย แน่อุ้ยปลาชื่ออะไรลิ จากป่าจากขี้เยอโลจากป่าจากขี้เยอน่ะนี่หลายหลาย เต็มหมดเลยนะ เบิ่งสนะโหป่าเลยเนี่ย น้ำลายทางนั้นน้ำมาไม่ได้ มาได้แต่ทางนี้ ยามบ่มันไหลมาแต่พุ่นนะทุกคนนะไหลมาแล้วก็โฮมเฮาเท่านี้โดด จะได้เต็มเลยนะ พุ่นก็จะเป็นต้นนะเป็นต้นรูปเป็นไส้ จะเขาเอิญนั่นเลยเนาะ เอิญมีคือเดียว
อ๋อแต่จิบรู้
ได้ปะ
รู้ปะล่ะ
อุ้ย ไม้ไม้อันนั้นมัน
รู้แต่น่าจะซื้อหลายนะ โอ้จิบปุ๋ยมาแล้วนี่
หน้ากระปูกอะ
ป่าก็เห็นอยู่
ไม้ทังมันบ่ บ้า ปลาตองก็หลายหลายเนาะ เต็มโฮสิได้เลยบ่ เพราะว่าจิ๊บ จิ๊บขาดเอาละ เห็นบ่ ว่าไอ้แบบนั้นหลดบ่ มันถือไม้แหละมันนั้นยังหาดนะ จิ๊บยังขาดอ่ะ พอไม้กับเบิ้งอ่ะ หั่นละป่า ป่าอ้อมาเลยมันมาขาดเด็ ป่ากระทึกก็น่าจะเน่าไว้เนาะเพราะว่าตะคืนนี้ คน ป่าก็ถือว่าอันนั้นมาละ เน่ามาแล้วนะ น้ำมันซัดตะคืนนี่เด็ก โอ้โห ไหมพวกเยอะเลยเนาะ ปลากะ ตัวบี พอน้ำมันซัดแห้งโพด นะปลาโคก็มี ตายเลย ป่าก่อนทุกคน ป่าก็ถือว่าตายมาละ น้ำมันซัด ซัดโพด น้ำมันซัดแห้งโพดนะ ปลาน้อย ตัวนี้ยังไม่ตาย ตอนนี้ค่อยจะเก็บปลาอันจี๊บเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่มันจะเน่าเลยทุกคนเนาะนี่ตัวเน่าก็มีตัวมีเน่าก็มีนะแต่ตัวนี้ยังไม่ทันได้ตายนะ เพราะว่ามันถือแต่คืนนี้เราไม่ได้มายามมันนะเพอฝนตกแต่เมื่อคืนนี้หากมายามเมื่อเช้ามันก็เลยเยอะเน่านะเพราะว่าน้ำซัดน้ำแกง บัดนี้เราก็สิได้ไปหายามมัน ยามต้อมีน่ะผู้ เพราะว่าสิได้อัน ใช้ลงไปยามทางพุ้นแหละแต่น้ำมันก็ยังหลายอยู่ฮะผู้ คือสิเลิกอยู่ทุกคนนะพอน้ำมันยังไม่ทันได้ลงนะ น้ำมันยังหลายอยู่ ความไปฟ้านั้นดีกว่า เดี๋ยวเบิ่งว่าอันต้อนเฮาสิถือหรือบ่นะเพราะยามจิบแล้วยังต้อนตอนนี้บ่ว่าเพิ่นก็ลงไปยามต้อนนะวันนี้ พวกนี้ยามจิบนะ จิบอยู่พานั้นแต่เฮามาพานี้แล้วนะ น้ำก็คือจะลงลงเฮาลงเฮาละ นะเพิ่นเทาะกินนี่
หลาย
ถือบ่
จำเกิดเป็นสองโต โว้ปลาดุกก็มี
กระดกกระทือเนาะ
อ้อในฝูนะ
มาน้อยมาน้อยไหม
ลองขนาดนั้น ลูกว่าอ้อแน่
ถือว่าน้ำก็ลงแน่นะ
อ่าก็
ซื้อแต่ขี้เยอะทั้งหลาย อีน้อยเด้อ
ต้นนี้แล้ว
น้ำแห้งบนเนาะ
เอาไปโจ๊กมาช้ำ
เด้อ เออ ตัวนี้ถืออยู่ทุกคน ตัวนี้ถืออยู่นะ
อยู่ทุกคนเลยนี่ พัดตายนะ
มันหนักกระทือ
เวลาโตเติบต่างนี้นะ จะทกโต งามเลย
อ่า ดอกเอาพอ เก็บเป็น
นี่คือปลาปลาลุแล้วนี่
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยเนี่ยปลาหนึ่งละ
ยามยามแล้วแล้วบ่ คันประตกแห้งจะน่าจะถืออยู่ เดินนี้เดินหน้านะป่าลงนะ นี่ตัวนี้เก็บแล้ว เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เชื่อ
ปลาเติบ
โอ้ ได้หลายเติบได้ทุกคนเลย นี่ ถือได้หลายเติบกระปูก็เก็บเอา นี่คน ตอนนี้ปลาเฮากะยามเป็นที่เรียบร้อยนะยามต้อนยาม จีเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็สิได้เมื่อเทงนะมันเนี่ย พอน้ำมันก็ลงอีกแล้วนั่นน่ะ น้ำมันลงตลอด ฝนตกอีมายามอีกก็ได้นะทุกคน ไปเมื่อมันนี่เมื่อเมื่อเมื่อเทงตอนนี้วาดเพื่อนยางมาหอดเทงแล้ว เพิ่นยางก่อนนะ ถือว่าปลากะได้หลายเต็มนะเฮาก็สิได้หาเลอะปิ้งเอาตัวที่มันยังมีทันในเนานะ ตัวเลือหนาวก็ไปเอ็ดไปได้ ปลาดุกนี่หนาวแล้วบ่คือสิยังอยู่เนาะเฮ้ย ปลานี่ยังนะยังไม่ทันได้หนาว
ปุ๊บก็ได้มาละ เช้าเหอะมาหวานเจออีกถุงหนึ่ง มาแล้วกับเบ้ย ตอน
ทุกคนตอนนี้เราก็มาสิได้ปิ้งปลานะเลอะพอดีได้ปิ้งหนึ่งกายนั่นหนาวหมดไว้เห็ดก็ได้
มาซะ
มาสายโพดเนาะมันเน่า เสพไว้ยมันมันคาบ
ปลาผมอ้าหินมันทันแล้วลงครับ เอาหกลูกห้องหมอผมปาดแล้ว
ได้ไปสองปิ้ง
เอาลงเลยมันนั้นลงประเทศ ลงไปนี่โยม
ได้อยู่เลยสอง
ปาดใจ
ยาป้าถึงว่าจะป้า
สองปิ้งน้อยเนาะ
มวยไปเอาลงไม่
เป็นอะไร แข้งที่จะคืนละ คืนที่จะแข้งละ
โทษละ
โอ้เขาแล้ว
ทางเทิงไปเลยบ่ มีปลาดุก ปลาปลากระลายนึงแต่มันเน่า ได้ถึงกันนึง อุ้ย ตอนนี้เขาก็เอาเค้กออกนะเพราะว่ามันเนี้ย
นี่พวกว่ามันมัน มากมันเป็น
มันด้านซุก ปิ้งอยู่สูงโพด
สองข้อที่เขา
นี่ตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะปลาดุก
สอง โอ้วันก้อย ขายเงินเขาก็มี
คนตอนนี้ปิ้งปลาเขาก็ใกล้สุกแล้วนะ
อยู่ใต้แล้วก็กินไปตู้
ถือว่าอยู่สุกแล้วเขาก็สิได้อ้อมมากินข้าวกันนะเพราะวาดไปตำตำแจวทานแล้วนะ ออกกัน
ต้องค่อยคน ฟังโค
อืม
ยกฟอนฟัง
ไฟไหม้หมดเลยอ่ะ
จะไปฟอนเป็นครับอืมไปฟอนแล้ว
ไปทุกคนกินข้าวนี่ ตัวนี้มันหักออกละ
มากมาอายุมากแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบห้า
ตอนนี้เขาสิให้บวาดเป็นแกะออกจากไม้ปิ้งนะ
ต่างประเทศกันมันมีเงินอยู่เนาะ
นี่สองปิ้งทุกคน
อืม ทำมาเฮาอยู่ประเทศลาว พอมันจะหนีมันไปมาประเทศลาว
วาดเป็นแกะออกนะ
มา มามาเห็นไป
มาทุกคนข้าวนำกันไหม
ประเทศก็
ปิ้งปลา
ประเทศกัมพูชาแล้วครับมาประเทศลาว
นี่
มาเรียน
แล้วนะกินข้าวข้าวเท้งมานี่ ปิ้งปลา จำแจ่ว
ป้าเงินมันนี่ให้ ปล่อยขมุกก็มีบ่ได้แต่ว่าบาท อันนี้เขาต้องเตอแล้วเงินเงินตุ้มตั้มแต่ต้องเติมเมื่อเห็นปะ
อยากกิน อยากกินมันก็ยากไอ้เนาะ
ใส่บัลเลอร์แต่น้อยยาวยังน้อยนึงเลยกระเทิงกระเทิงเรือว่าน
มันขึ้นสูงมันล่ามไหม
ปิ้งปลา
สูงขนาดว่านนี่พี่ เนาให้มันกินไม่ทันมันไม่ไม่เป็นเงินลายเธอแล้วพี่น้อง เอาไม่ได้เอาไม่ได้แต่เขาไปพึ่งถูกต้อง ว่าได้มาโบกนะครับมีเงินค้าเงินเค้อกับมันที่จะเป็นในผมเลยนะ
นี่ตอนนี้ก็สะซอนก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้นะคมมกขบเจอผู้ติดตามนะครับส้มเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะซอนเด้อ